ครับ FC ครับรถคันนี้มีปัญหาเรื่องคาดลื่นนะครับหรือว่ารถวิ่งไม่ออกไม่มีกําลังนะครับเจ้าของรถบอกว่าวิ่งขึ้นสะพานแทบจะไม่ไหวเลยช่างอาทิตย์เมื่อเช้าอตอนที่ช่างอาทิตย์รับงานนะนแล้วก็รับรถคันนี้เข้ามาซ่อมครับอาการมันเป็นยังไงบอก f c เลยนะอาการเหมือนคนห่อเหี่ยวเฮ้ยีกำลังใจทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีเย่วแรงเหรอไม่มีเย่วแรงไม่มีกําลังใจป้ายกินแรงเยอะไปไิมไม่ได้องกินเอ็มร้อยเฮ้ยากำลังใจต้องกินเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบครับวอนนี้เมื่อเช้านี่เป็นไงพี่มาเป็นไงหมดแรงจริงจงไม่มีแรงจริงๆขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้่เขาเกียร์ถอยผมปล่อยคันผมเปิดประตูมันลงเนินมารถยังไม่เคลื่อนเลยมันติดเบรกมือไม่ติดเครื่องไม่ดับเป็นรถเกียร์ออโต้หรือเปล่า ไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาธรรมดาเข้าเกียร์ปุ๊บไม่ต้องวิ่งสิวิ่งอ่าตอนนี้ไม่วิ่งขาดหมด <c oughs> ดูเบรกเบรกก็ไม่มีเห <c oughs> ยียบคันเร่งเบาๆไม่ออกต,อต้องเหยียแบแรงๆต้องเหยียบแรงๆเขาค่อยไหลโอโอเคช่างจานันจัดเฉลยให้นะครับช่างจันจัดเฉลยให้ว่าทําไมมันถึงวิ่งไม่ออกตอนที่ช่างอาทิตย์บอกว่าปล่อยคันแล้วไม่วิ่งนี่ครับถ้าขาตัวนี้ครับ มันบางครับจริงๆแล้วผ้าคาดตัวนี้ความหนามันอยู่ที่8มิลนะครับค่อนข้างจะหนาตอนนี้มันหายไปแล้วเหลืออยู่แค่4มิลผ้ลาคาด4มิลคือหายไปครึ่งหนึ่งนะครับพอมันหายปุ๊บทาให้แรงกดของวีตัวนี้นะครับมันกดไม่ถึงแล้วมันจับไม่ได้มันก็เลยทําให้มันฟีนะครับหลักการทํางานของของวีคาดนะนี่ครับโอ้ฝนเต็มเลยคืออย่างนี้ครับเวลาเราหยับคา์ดเนาะตัวนี้มันจะวิ่ง วิ่งแบบลอยๆเพราะว่ามันไม่โดนอะไรเหยยบคาดพอเราปล่อยคาดปุ๊บตัวนี้มันก็จะปล่อยคาดนะตัวจะถูกกดแน่นสนิทตัวนี้ก็ไปติดกับไาเวินแนบสนิทเพื่อจะพารถวิ่งนะครับแต่ทีนี้เราปล่อยคาดแล้วมันแนกไม่สนิทพอมันแน่เสร็จปุ๊บมันก็เรียกว่าฟรีนาอันนี้ขนาดเราเข้าเกียร์แล้วนะแล้วก็ปล่อยคาดเพื่อจะให้รถวิ่งแต่ตัวนี้มันฟรีอยู่กับที่มันฟรีเพราะมันไม่จับเพราะว่ามันบาง มันจับไม่ถึงมันก็เลยฟีทิ้งพอฟีทิ้งปุ๊บมันก็เลยทําให้รถไม่วิ่งพอเราอยากเร่งปุ๊บมันวิ่งเพราะว่ามันฟีทิ้งไป400รอบแต่มันจับ100รอบมันก็เลยไม่ได้แค่100รอบท่ากับพวมเร็วอยู่ที่20 <c oughs> นะครับทีนี้อาการที่สอนนะครับช่วงที่อาการคัดแข็งเมื่อ5เดือนที่ผ่านมารถคันนี้จะมีปัญหาคัดแข็งพออะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงที่ ผ้าคลาดจะหมดนะครับอันนี้ครับเห็นไหมครับนี่นี่นี่จะของรถตัวเด้อนี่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 เศษผงนี่ครับอื้มนี่เอาไเป็นก้อนเลยครับเศษพวกนี้มันมาจากผ้าคลาสเศษพวกที่ออกมาจากผ้าคลาดตอนที่ผ้าคลาสเหลืออยู่ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ผ้าคลาดใหม่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ไปแล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเศษผ้าคลาสจะมาอุดตันตรงนี้แล้วทําให้คลาสมีอาการคัดแข็ง สังเกตได้ว่าออแรกๆคัดนิ่มนะพอวิ่งไปสักระยะหนึ่งคัดมันเริ่มแข็งเริ่มแข็งเกิดจากปั๊มคัดหรือเปล่าเกิดจากลูกสูบคัดหรือเปล่าเกิดจากต้นนั้นตัวนี้คิดไปเรืเ่อยยจริงๆแล้วเกิดจากตรงนี้นะครับเศษตัวนี้มาอุดพออุดปุ๊บเราเหยียบคัดก็จะมีลูกปืนตัวนี้กดลงไปครับพออยาปุ๊บมันกดไม่ลงเพราะว่าอันนี้มันไปอัดในขอบฟันมันโย่มันก็ต้องกดแรงกดแรงเพื่อจะสู้กับ เศษผงที่มันอัดปิดรอยนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เลยเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าคัสท่านเหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นนะครับใครที่ใช้รถแรกๆขับนิ่มพานังเข้านางเข้ารู้สึกว่าคัดแข็งให้วิเคราะห์ไปเลยว่าถ้าคัสของท่านเหลือแค่หกสิบเปอร์เซ็นเป็นสัญญาณเตือนว่าอีกห<อ>้า <5 S 2> เดือนหกเดือนจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ครับ <laughs> <laughs> วันนี้นะครับได้เปลี่ยนผ้าคาัดไปแล้วนะครับวีคัดไปแล้วบอกเลยว่าโอ้โหนิ่มแน่นอนหนึ่งคัดนิ่มสองออกตัววิ่งดีสามขับแล้วมันสบายใจแล้วมันรู้สึกว่าแบบเหมือนรถไมอ่อ่ะขับปุ๊บออกปั๊บได้เลยนะครับนี่ครับนี่สปริงนี่ก็ไปหมดแล้วครับนี่ตัวหนอนนี่ครับหลวมนะครับโอ้ยงานเข้าแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องหลุดเลยนะครับ นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเหล็กยิ่งวิ่งไม่ได้เลยถ้าใครที่คนใช้ผืนใช้เนาะนี่ครับถ้าหลุดออกมาแบบนี้นะต่อให้เหยียบคันเร่งเท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่ต้องเหยียบคัดก็เข้าเกียร์ได้สมมติว่าถ้าตัวนี้มันหลุดมาแบบนี้นะอ่าคือมีอยู่บางคันบางคนไม่มีความรู้ช่างไม่ต้องเหยียบคัดก็เข้าเกียร์ได้ทุกเกียร์เลยไม่รู้มันเกิดจากอะไรไม่วิ่งนะรถเข้าเกียร์แล้วแต่รถไม่วิ่ง เข้าเกียร์แล้วปล่อยคัสต์รถไม่วิ่งก็คือตัวนี้แหละมันหลุดออกนะครับมันไม่มีการเกาะน,นะครับอาะอาการคัส์ที่สําคัญนะพี่น้องอาการคัส์ที่สําคัญมากนะครับใครที่ใช้รถเกียร์ธรรมดาครับต้องศึกษาไว้นะครับเราต้องรู้ล่วงหน้าให้ได้ว่าตอนคัส์จะหมดจะมีอาการแบบไหนถ้าคัส์หมดแล้วจะมีอาการยังไงนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าก่อนผ้าคัสต์จะหมดอาการมันก็คือ คัดแขงนะครับอ่านี่ก็ลูกปืนครับนี่ดังแล้วครับลูกปืนนะครับทีนี้ยกคัดวันนี้นะครับก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคือรถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับยางนี่ก็มาเปลี่ยนกัะชังจานไปนี่แหละครับจําได้รถคันนี้เป็นรถประจาที่ร้านนะครับอ่ามีเสียงดังด้วยเนี่ยเสียงแถมได้ยินไหมครับอันนี้คือเสียงอ่า สปริงของผ้าเบรกอาจจะเป็นตัวเตือนว่าพ้าเบรกหมดนะครับเดี๋ยวช่างยกคาสเสร็จถอนล็อเช็คผ้าเบรกด้วยเด้อนะน่าจะเป็นเสียงเตือนของผ้าเบรกนะครับแล้วก็มีอาการซีนรั่วบางงั้นนะครับซีนรั่วโอ้ยยางหมดดอกแล้วพี่นะ้องเสียศูนย์นี่ล้นหมดแล้วเดี๋ยวต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับ่าเช็คช่วงล่างใหม่เช็คบนใหม่ว่ามันทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับคา์ดก็หมดยางก็หมด นะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนไหม,ไม,ไม <laughs> ดีนาติงน,น,นี่นหมดเป็กระเป๋า <laughs> อ่<ะ>อ,ะะนะอ่เอฟซีเดวช่าจงจานจะตรวจเช็คคันนี้ให้ละเอียดเลยตั้งแต่หัวยังท้ายนะครับตอนนี้ก็ช่างช่วยกันหมด4ี่คนนะครับทั้งหมด4คนนะครับอ่แล้วก็ช่างคนไหนนะครับหรือว่าเอฟซีท่านใดนะครับ ที่มีรถนะครับมีรถแต่ดูแลรถไม่เป็นนะครับถ้ารถมีอาการเอาเข้ามาเลยครับเอาเข้ามาเดี๋ยวช่างจันดูให้ครับดูให้พี่เขาให้ว่าเกิดจากอะไรนะครับนะพอมีอาการปุ๊บเอาเข้ามาดูก่อนที่จะมันไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับใครที่เปลี่ยนยางสีเส้นจากเราไปแล้วนะครับวิ่ง6เดือนครับมาสับยางหน้าหลังฟรีนะครับในช่วงที่มาสับยางเราจะได้ตรวจสอบว่ารถท่านกินยางไหมอาการ ตรงไหนที่มันกร่ท้องไหมเราจะได้ดูแลให้ท่านเมื่อกับว่าบังคับให้อรถเข้ามาให้เราดูแลเพื่อความปลอดภัยของท่านนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายคนก็ดูแลรถไม่เป็นหรือดูแลเป็นแต่ถ้าช่างดูแลจะดีกว่านะครับการที่เรามีช่างประจํานะครับดูแลให้เราก็เหมือนหมอลครับมีหมอดูแลเราเป็นหมอประจําตัวเรานั่นคือสิ่งที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่มีรถนะครับ เอาเข้ามาครับเอาเข้ามาให้เราดูแลให้นะครับอย่างเมื่อกี้บอกว่ายางร้อหน้านะครับมันล้นนะครับมาดูร้อหลังนะครับมันดูร้อหลังนะครับโอ้ยฝาครอบหายนี่เอาไม้เดียวหาให้เดี๋ยวแถมไม่ฟรีเลยฝาครอบเยอะแยะทำหลายอย่างนะครับแล้วก็ยางนี่ครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับยางนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ายางมันก็เริ่มแตกรายงานแล้วจะเป็นให้เสีเส้น เป็ยนยางสี่เส้นเช็คช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์อันนี้ก็ชุดใหญ่ไปเลยนะครับนีอ่อย่างอันนี้เลยเขาก็มาครับเป็นหนัมกเป็นยางครับพี่น้องเป็นหนันหมกเป็นยางนะครับแล้วก็ทําช่วงล่างด้วยนะนะครับคันนี้ก็ช่วงล่างชุดใหญ่อันนี้ช่วงล่างมีลูกหมากแหลกลูกหมากพันชักลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างถูกต้องใช่ไหมครับอ่านี่ชุดใหญ่เลยไม่มีปีกนกล่าง ไม่มีปีกงล่างมีแต่ปีกข้างบนข้างบนครับทำไปตามคนทำตามงบของ FC <า>นะครับคับนนี้นับช่วงล่างนะครับอันนี้ช่วงล่างอันนั้นก็เรียกว่าช่วงกลางนะครับช่วงกลางนะครับก็คือยกคาร์เตอช่วงกลางนะครับกลางน่นเลยแล้วก็คันนี้ก็ช่วงล่างครับคันนี้ก็ช่วงล่างครับคันนี้ช่วงล่างมาีลูกหมากบนลูกหมากล่างนะครับแล้วก็มีลูกปืนล้อแล้วก็เปลี่ยนพัดเบรกเกียร์จาน เบรกนะครับโอ้โหคันนี้ทำได้ทอย่างเลยแล้วก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนยางด้วยยกชุดเลยเปลี่ยนยางกอนเริมา,มาที่นี่ครับจบเลยครับช <มา S 1> ่างช่วยกันเลยสองช่างโอ้ฝั่งนี้ลื้อเสร็จแล้ววะปลาตุ้ชุดครับเออการมาแป๊บเดียวลื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ลื่าบนลื่นล่างครับช่วงล่างชุดใหญ่ครับจา<อ>บนเบรกไปไหนจานเบรกก็ไปเจียร์อยู่เนาะนะครับทางเราก็มีบริการ เกียร์จานเบรกด้วยนะครับเดี๋ยวเดินไปดูงานจานเบรกที่เราเชียร์นะครับอาคนณเชียร์ก็เชียร์ไปครับเกียร์เสร็จก็มาประกอบนะครับเครื่องมือในการเกียร์จานเบรกนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างดีนะครับเครื่องมือดีมีคุณภาพนะครับเครื่องมือเกียร์จานเบรกนะครับอันนี้เป็นจานเบรกของรถอิตาสุคันเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นการตั้งออโต้รอบสุดท้ายนะครับอนนี้ฟังเสียงแล้วจาน ในคดนะครับจานมนคดกินเสมอกินเนียนครับนี่โอ้โหนิ่งเลยครับแล้วก็สปริงตัวนี้ใส่ซับเสียงนะครับบูธเบิร์ตตัวอย่างใส่ถูกต้องนะครับเยี่ยมมากเลยครับอันนี้นิดล็อกเรียบร้อยนี่ขายถูกต้องนะครับโอเคเยี่ยมมากผ่านนะครับเสร็จรอบนี้ก็เอาไปใส่รถได้เลยคนประกอบลูกหม้ยังประก,กอบไม่เสร็จเลยครับพี่น้อง จานเบรกจะเสร็จแล้วน่ะีอาจารย์เบรกเสร็จก็ต้องมาประกอบใส่กับรถนะครับนี่ก็รถที่เราซ่อมนะครับพอดีห้อยยังไม่ว่างนะครับห้อยตัวนี้ก็เต็มตัวนั้นก็เต็มตัวนั้นก็เต็มนะครับห้เต็มขอดูลูกหมากก่อนหน่อยเลยโอ้มันหลวมไปแล้ว เออนะะั่งก็รถคันนี้ลูกเกินแล้วมันรวมเยอะไหมเยอะไม่นานครับรวมเยอะถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนนี่วิ่งไปลูกเกินแตกล้อจะหมุนไหมไม่หมุนถ้าล้อไม่หมุนทําไงไลากอย่าง<ม>เดียวยกอย่างเดียวลากใช้รถลากแล้วครับอ๋อโอเคนะครับลลละลายยเคยแ้วโอเคเด้ย,ยังไงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตั้งใจทำงานก่อน